สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีพิจิก ผู้ที่เกิดราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีพิจิกครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2567 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิก ในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่7ถ้วย สัญลักษณ์รูปถ้วยตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น เป็นเรื่องของความรักนั่นเองนะครับ ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่า ชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆทั้งชายและหญิงนั่นเองนะครับต้องยอมรับเลยนะครับว่าชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่รักการแต่งตัวบุคลิกต้องดีเสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวมใส่สะอาดสะอ้านในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นจึงเป็นคนที่มีเสน่ห์และก็มีความเจ้าชู้อยู่ในตัวค่อนข้างเยอะด้วยนั่นเองนะครับไพ่เจ็ดถ้วยนั้นถ้าพูดถึงเรื่องของความเจ้าชู้ถ้าเป็นผู้ชายเขาเรียกว่าเจ้าชู้ตัวพ่อถ้าเป็นผู้หญิงเขาเรียกว่าเจ้าชู้ตัวแม่เลยทีเดียวนะครับผมถ้าเป็นไพ่ใบนี้ฉะนั้นชาวราศีพิจิกจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาหาตัวค่อนข้างเยอะมีโอกาสที่จะคบซ้อนมีโอกาสที่จะคบหลายคนไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นเรื่องการงานสำหรับความหมายของไพ่เจ็ดถ้วยนั้นตีความหมายได้ว่าการงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงพวกแฟชั่นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้ารวมไปถึงพวกเครื่องสำอางเครื่องประดับทั้งของจริงของเลียนแบบนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ธุรกิจการค้าการขายของชาวราศีพิจิกด้านนี้จะดีมากจะปังมากๆนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่เจ็ดถ้วยยังหมายความว่าชาวราศีพิจิกนั้นจะได้ของขวัญของฝากของมีค่าจากใครสักคนหนึ่งในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับ ชาวราศีพิจิกครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้ง2ครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตหากว่าตัวท่านเองนั้นสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้ติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า 20 ปีจึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้นได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมอาจารย์นุพร้อมและก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 กันบ้างนี่คือไพ่ King of Wands หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้า จุดเด่นอีกด้านหนึ่งของผู้ที่เกิดราศีพิจิก นอกจากจะเป็นคนที่แต่งตัวดีบุคลิกดีแล้ว ก็คือการพูดจาดี ชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่พูดจาดีนำเสนอเก่งนั่นเองนะครับฉะนั้นดวงการงานของชาวราศีพิจิกที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจาจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่เปิดกว้างนะครับ เป็นคนที่เปิดโลกว่างั้นเถิดนะฮะ ติดตามข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือชาวราศีพิจิกนั้น เป็นคนที่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายทั้งปวงนั่นเองนะครับ และก็พร้อมที่จะศึกษาสิ่งใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ ในลักษณะแบบนี้ ดังนั้นชาวราศีพิจิกจึงเป็นคนทันสมัย แต่ว่าชาวราศีพิจิกนั้นจะมีปัญหาถ้าหากว่าทำงานร่วมกับคนหัวเก่าหัวอนุรักษ์นิยมนั่นเองนะครับ จะมีความขัดแย้งในแนวคิดกันนั่นเองนะครับ คนที่ได้ไพ่ King of Wands หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้า ดวงการงานจะดี จะได้เป็นใหญ่เป็นโต ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนนะครับ คนที่ทำธุรกิจการค้าการขาย ก็หมายความว่าจะค้าขายดีขึ้นนั่นเองนะครับ ชาวราศีพิจิกครับ และนอกจากนั้นตัวท่านเองยังมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดานั้นก็หมายความว่า ชาวราศีพิจิกในช่วงที่ผ่านมามีปัญหาวุ่นวะวุ่นวาย ปัญหาส่วนตัวปัญหาสุขภาพ ปัญหาเรื่องของความรัก ปัญหาเรื่องของการเงินการทอง บางท่านนี่ถึงขนาดที่ว่าบางทีกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะครับกับปัญหาต่างๆ แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของปักแรกเดือนตุลาคมนั้น เนื่องจากว่าตัวท่านเองมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะเปลี่ยนแปลงพลิกผันไปในทางที่ดีขึ้น ปัญหาอุปสรรควิบากกรรมทั้งปวง จะลดน้อยถอยลง โชคลาภสิ่งดีๆ จะเกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบุคคลรอบข้างตัวท่าน เจ้านงเจ้านายผู้บังคับบัญชา ถ้าหากว่าในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหากันบ้าง แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของปักแรกเดือนตุลาคมนั้น อะไรต่างๆมันจะดีขึ้น การค้าการขายหยิบจับอะไร มันก็จะเริ่มดีขึ้นถ้าหากว่ามีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดา ปัญหาต่างๆนั้นเมื่อมันดีขึ้นจิตใจของท่านก็จะโล่งโปร่งสบาย นอนหลับสบายนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าผู้ที่เกิดราศีพิจิกมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพในช่วงที่ผ่านมาเจ็บออดๆแอดๆไปหาหยุกหายาไปหาหมอมาหลายที่แล้วที่ไหนบอกว่าดีเราก็ไปนะครับ มันไม่ดีขึ้นเลย แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงปักแรกเดือนตุลาคมนั้น จิตใจของท่านเริ่มดีขึ้น สุขภาพร่างกายของท่านก็จะเริ่มดีขึ้นและอีกไม่นานร่างกายของท่านก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมนั่นเองนะครับ ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาก็ยังหมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชีวิตความเป็นอยู่ของท่านฐานะความเป็นอยู่อะไรต่างๆนั้น ถือว่าเป็นการยกระดับดีขึ้นนั่นเองนะครับผมการเงินการทองที่มันเคยติดขัดขาดมือในช่วงของปักแรกเดือนตุลาคมนั้น มันจะดีขึ้นการค้าการขายที่มันหยุดชะงักไปนะครับ แล้วมันจะคึกคักแล้วมันจะกลับมาดีขึ้นนั่นเองนะครับ เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้างก็คือตำแหน่งที่ 3 นั่นเองไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์เช่นเดียวกันกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่1นะฮะก็คือธุรกิจการค้าการขายอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับแฟชั่นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าหรือว่าเครื่องประดับนะครับหรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพวกเครื่องสำอางอาหารเสริมต่างๆพวกร้านเสริมสวยร้านทำเล็บร้านต่อขนตาอะไรประมาณนี้จะดีนะครับคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกธุรกิจการทำอีเวนต์ต่างๆการออกงานต่างๆตั้งแต่ในช่วงของปักแรกเดือนตุลาคมนั้นมันจะคึกคักมากๆนั่นเองนะครับชาวราศีพิจิกคนที่อยู่ในแวดวงโฆษณาแวดวงบันเทิงมันจะดีขึ้นมากๆนั่นเองถ้าหากว่ามีไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของส่วนตัวบุคคลก็หมายความว่าชาวราศีพิจิกนั้นจะกลับมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้นบางทีบางท่านนั้นเคยหยุดออกกำลังกายไปนานนะครับผมจะกลับมาสนใจดูแลตัวเองมากขึ้นเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ในการแต่งตัวใหม่ซึ่งจะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิกจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับส่วนไพ่ Judgment นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 ไพ่ Judgment นั้นถ้าว่าตัวท่านเองดูรูปตามหน้าไพ่ด้านบนนั้นเป็นรูปของเทวดาเป่าแตรด้านล่างนั้นเป็นรูปของคนที่กำลังยืนขึ้นจากโลงศพชีวิตเหมือนตายแล้วฟื้นเหมือนตายแล้วเกิดใหม่หลังจากที่ชาวราศีพิจิกนั้นเจอปัญหาเจออุปสรรคต่างๆมากมายเหลือเกินต่อไปนี้ชีวิตของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่มันเคยจืดชืดชีวิตที่มันเคยตายสนิทต่อไปนี้มันเหมือนกับตายแล้วฟื้นตายแล้วเกิดใหม่นั่นเองนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของชาวราศีพิจิกแต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีขึ้นมากๆนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็คือตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนะฮะนี่คือไพ่ Justice ไพ่ Justice นั้นก็หมายความว่าดวงการงานของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงมีโอกาสที่จะได้ขึ้นไปสู่ระดับผู้บริหารระดับสูงขึ้นคนที่ทำงานรับราชการก็มีโอกาสที่จะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนดีขึ้นมากๆมีโอกาสที่จะได้รับตำแหน่งใหม่อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ Justice นี่นะฮะคนที่ทำงานรับราชการโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่กระทรวงปกครองคนหมู่มากกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมเป็นนักกฎหมายเป็นผู้พิพากษานะครับหรือว่าเป็นอัยการในลักษณะแบบนี้คนที่ทำงานอยู่ในกรมราชทัณฑ์ถ้าเป็นงานด้านนี้จะมีความเจริญก้าวหน้ามากๆคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นสถาปนิกนะครับการออกแบบโครงสร้างตึกหรือว่างานที่มันมีความสลับซับซ้อนเยอะๆนะครับคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกตัวเลขบัญชีการเงินฝ่าย HR ฝ่ายบุคคลคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ IT ชาวราศีพิจิกที่ทำงานในตำแหน่งหน้าที่ต่างๆตามที่ผมได้กล่าวมานี้มันจะดีขึ้นมากๆผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนการงานต่างๆนั้นมันจะมีงานใหม่ๆเข้ามาดีมากๆนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกครับแต่ว่าไพ่ Justice นั้นอีกความหมายหนึ่งก็หมายความว่าชาวราศีพิจิกจะทำสิ่งใดก็ตามแต่ ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงละเอียดรอบคอบคิดให้เยอะคิดให้นานก่อนนะครับอย่ารีบร้อนอย่าตัดสินใจแบบเร่งด่วนนะฮะมันจะเกิดความผิดพลาดได้นั่นเองนะครับไพ่ Justice ยังหมายถึงว่าให้ระวังเรื่องของคดีความจะได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อกฎหมายคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลแต่ว่าอาจจะไปในฐานะที่เป็นโจทยื่นฟ้องก็ได้แต่มีโอกาสที่จะชนะคดีความสูงนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ Justice นั่นเองนะครับ ชาวราศีพิจิกครับเดี๋ยวคราวนี้เราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของชาวราศีพิจิกกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับตัวท่านเองนั้นมีไพ่7เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่4ไพ่7เหรียญก็หมายความว่าดวงการเงินการทองของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับถ้าว่าในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีพิจิกนั้นเจอปัญหาเกี่ยวกับการเงินติดขัดด้านการเงินการทองการค้าการขายมันไม่ดีเลยแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงปักแรกเดือนตุลาคมนั้นมันจะกลับคึกคักมากๆนั่นเองนะครับชาวราศีพิจิกตัวท่านเองนั้นมีไพ่7เหรียญยังหมายถึงว่าชาวราศีพิจิกมีโอกาสที่จะได้ลงทุนมีโอกาสที่จะได้ทำธุรกิจการค้าการขายของตัวเองคนที่เป็นนักธุรกิจค้าขายอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะลงทุนใหม่เพิ่มในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับนอกจากนั้นชาวราศีพิจิกยังมีไพ่10เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่6ไพ่10เหรียญถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากๆคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีโชคมีลาภทางการเงินนั่นเองนะครับไพ่10เหรียญเขาเรียกว่าไพ่มหาเศรษฐีคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาเงินก้อนใหญ่ที่จะเข้ามานั้นจะเข้ามาจากไหนมาจากไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดามาจากธุรกิจการค้าการขายไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาก็หมายความว่าจะมีโชคลาภเทพเทวดาจะให้โชคให้ลาภกับตัวท่านมีโอกาสที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรือว่าได้เงินได้ทรัพย์หรือว่ามีโอกาสทางการเงินอย่างคาดไม่ถึงในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่10เหรียญยังหมายความว่าคนที่ติดประกาศขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโดขายอาคารพาณิชย์กันเอาไว้ติดประกาศไว้นานแล้วขายไม่ได้สักทีอยู่ๆนะครับในช่วงปักแรกเดือนตุลาคมนั้นจะมีคนติดต่อเข้ามาแล้วจะตกลงซื้อขายกันได้คนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนนะครับหรือว่ารับฝากขายบ้านมือสองอะไรประมาณนี้นะฮะหรือว่าคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์หลังจากที่มันเงียบเหงามานานแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงของปักแรกเดือนตุลาคมนั้นมันจะพลิกผันนะครับผมจากร้ายกลายเป็นดีคนที่เป็นนายหน้าเป็นตัวแทนไม่เคยได้ค่าคอมมิชชั่นไม่เคยได้ค่านายหน้ามานานแล้วจะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาจะได้เงินก้อนใหญ่นั่นเองนะครับชาวราศีพิจิกเตรียมเฮได้เลยนะฮะถ้าเป็นโชคลาภการเงินของท่านนั้นบอกเลยว่าปังมากๆดีมากๆนั่นเองนะครับชาวราศีพิจิกครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีพิจิกกันบ้างว่าดวงความรักของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองนั้นมีไพ่3ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่9ถือว่าเป็นไพ่1ใน3ของไพ่ความรักที่ดีนั่นเองคนที่ได้ไพ่ใบนี้ความรักของท่านจะสมหวังเช่นถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นคบกันมานานแล้วจะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกันนะครับผมหรือไม่ก็หมายความว่าคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่ ไพ่สามถ้วยยังหมายถึงว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้น มีโอกาสที่จะได้จัดงานฉลองรื่นเริงสังสรรค์ในหมู่ญาติพี่น้องในเพื่อนพ้องของท่านก็ได้นั่นเองนะครับผมและไพ่ใบนี้ยังหมายรวมไปถึงว่า หากคู่รักชาวราศีพิจิกนั้นแต่งงานแล้ว อยากจะมีลูกอยากจะมีทายาทตัวท่านเองนั้นจะสมหวังนั่นเองนะครับผมจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้นั่นเองนะฮะชาวราศีพิจิกครับเช่นเดียวกันกับไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเช่นกันนั่นเองนะครับแต่ว่าบางทีบางท่านนั้นคุยกันแล้วตกลงกันแล้วชอบพอกันรักใคร่เมตตาเอ็นดูต่อกันตัดสินใจอยู่ด้วยกันเลยอาจจะไม่ได้สนใจเกี่ยวกับพิธีรีตองใดๆไม่สนใจเกี่ยวกับการแต่งงานการจดทะเบียนสมรสอย่างนี้ก็ได้นะครับผมพอใจที่จะอยู่ด้วยกันก็คือย้ายไปอยู่ด้วยกันเลยอย่างนี้ก็ได้ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดายังหมายความว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีพิจิกนั้นอาจจะได้ย้ายประเทศบางทีบางท่านนั้นมีคนรักมีคู่รักเป็นชาวต่างชาติแต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันในประเทศไทยมา 2-3 ปีอาจจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะครับไปลงหลักปักฐานที่ต่างประเทศไปอยู่ในประเทศที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าเราผู้คนวัตถุเจริญพัฒนามากกว่าเราอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ แต่ว่ามันมีไพ่ความรักใบหนึ่งที่ไม่ค่อยดีก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่8นั่นเองนะครับนี่คือไพ่สี่ถ้วยไพ่สี่ถ้วยนั้นยังอาจจะมีผู้ที่เกิดราศีพิจิกบางท่านนั้นความรักไม่สมหวังนั่นเองนะครับบางทีผู้ที่เกิดราศีพิจิกบางท่านนั้นที่มีคนเข้ามาในชีวิตก็จริงแต่ว่ายังไม่ถูกใจนะฮะเพราะว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะเป็นคนที่แบบตั้งสเปคคนรักคู่รักไว้สูงมากๆว่าคนรักคู่รักต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้อาจจะยังไม่ถูกใจในลักษณะแบบนี้หรือไม่บางทีบางท่านถ้าได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าแต่งงานกันแล้วล่ะแต่ว่าคนรักคู่รักไม่เป็นดั่งใจตอนแรกๆก็เป็นอีกแบบหนึ่งพอแต่งงานก็เป็นอีกแบบหนึ่งคือคนรักคู่รักไม่ได้ดั่งใจไม่เป็นดั่งใจในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่1ตามที่ผมพูดไปตั้งแต่แรกนะฮะว่าไพ่7ถ้วยหมายถึงเจ้าชู้มีเสน่ห์นะฮะชาวราศีพิจิกทั้งชายและหญิงเป็นราศีที่ดูแลตัวเองดีเป็นราศีที่รักการแต่งตัวเป็นราศีที่มีบุคลิกดีพูดจาดีนะครับชาวราศีพิจิกฉะนั้นจึงไม่แปลกเลยว่าจะมีคนเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ชาวราศีพิจิกนั้นโดยเฉพาะยิ่งคุณผู้ชายไพ่ใบนี้อีกความหมายหนึ่งหมายถึงไพ่ดวงเมียน้อยจะมีกิ๊กมีกั๊กนะครับผมมีโอกาสที่จะคบกันสานสัมพันธ์เป็นบ้านเล็กบ้านน้อยซุกซ่อนเอาไว้คุณผู้หญิงถ้าหากว่าได้ไพ่ใบนี้ชาวราศีพิจิกนั้นจงระมัดระวังถ้ามีผู้ชายมารักมาจีบมาชอบคบได้แต่ว่าค่อยๆดูใจกันไปนะครับผมต้องให้เวลาสักนิดหนึ่งเพราะว่าบางทีผู้ชายคนนี้อาจจะไม่โสดจริงเขาอาจจะซุกลูกซุกเมียเอาไว้ระวังว่าจะกลายเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขาโดยไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีพิจิกในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2567 นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีพิจิกทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตาม ดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ